ครับสวัสดีครับแม่จอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่จอยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เป็นพระธุดงค์หรือเป็นพระบ้านก็แม่
พระธุดงค์เพิ่นมาบิณฑบาตนี่ล่ะอยู่หน้าบ้านนี่
อื
อืมครับ
ม
ในฝันนั่นนะ
ครับ
บ้านนี้ก็ได้ใส่บาตรใส่หยังให้เพิ่นทำบุญนี่ล่ะ
ครับ
ให้เพิ่นบัดเพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็บอกว่า อันเสียงโศกเบิ่งในเด้อไม่ออกว่าซั่นตัวใดน้อ367ว่าซั่น
สามหกเจ็ด
กับ72 ว่าซั่น
กับเจ็ดสองเพิ่นมาจากองค์แม่
แม่น มาสี่องค์
มาสี่องค์
แม่น
อืมหนึ่งในหันก็มีพระมีหลวงปู่ที่เพิ่นเสียมรณภาพไป
มี แม่น
บางปีก่อนๆนี่เนาะที่เพิ่นเลี้ยงหมาได้หลายนั่น
แม่นปู่ไส้ แม่น
ครับ
อืมผู้บอกก็บ่แม่นผู้นี้บ่ล่ะบ่แม่นหลวงปู่นี่บ่
มา หลวงปู่นี่ล่ะหลวงปู่ไส้นี่ล่ะ
อ๋อที่เพิ่นเคยบอกครับผมงวดเพิ่นมาหน้าใหม่ๆน่ะเพิ่นมาบอกสามสี่งวดก็แม่จอย
ผู้เพิ่นเลี้ยงหมาหลายๆนะเออเพิ่นเคยบอก
ครับก็
ครับผมเนาะถือ
ถูกเนาะครับ
เออ
เข้าสามสี่งวดมันก็ถือตัวเนาะ
เพิ่นก็หายไปโดนค่ะ
อันนี้สม
หาครับผมเราแคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ครับผมครับ